ครับสวัสดี FC นะครับ FC ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ 136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเข้าสู่ บท ของการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายนะครับ ตามหลัก โหราศาสตร์โบราณนะครับ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับ วันนี้ลักษณะเส้นนะครับที่จะมาพยากรณ์หรือทำนายนะครับ เป็นเส้นที่อยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ลักษณะเนินนี้เขาเรียกว่าเนินอาทิตย์นะครับ ลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเจดีย์นะครับ อยู่บนเส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจนี่แหละลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ มียอดขึ้นไปนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นมหาอุดนะครับ กันภัย นะครับ ใครมี ถือว่าเป็นบุคคลที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ต่ออันตรายต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้น กับตัวเองนะครับ หรือลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้น ลักษณะเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขียนให้ดูว่าเส้นมหาอุดนะครับ เส้นนี้นะครับ ก็ ลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นนะครับ ก็บ่งบอกถึงลักษณะของ การที่จะคุ้มครองคุ้มภัยนี่แหละ ถือว่าเป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของลายมือลายเส้นนะครับ ใครมีก็ถือว่า จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำรานะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูลักษณะของเส้นหลักนะครับ เส้นหลักของเราก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา ในส่วนของเส้นลายมือนะครับ เส้นชีวิตบ่งบอกอะไร เส้นลายมือนะครับ บ่งบอกถึงบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะนะครับ ชีวิตราบรื่นนะครับ ถ้าเส้นของท่านนะครับ เส้นชีวิตนี่ ที่เขาเรียกว่าเส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ตามตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับ หัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของเส้นแรกนะครับ ในลายมือก็คือเส้นชีวิตนี่แหละนะครับ เขาบอกว่าจุดกำเนิดของเส้นนะครับ อยู่บริเวณนิ้วโป้งนิ้วชี้นะจนถึงสิ้นสุดเนี่ยนะครับ70นะครับ ครึ่งหนึ่งของชีวิตก็คือ35ก็อยู่ประมาณนี้ ก็จะดูลักษณะของลักษณะเส้นที่ตัดด้วยนะครับ บางคนมีลักษณะเส้นที่ตัดหมายถึงอุปสรรค มีเกาะเกิดขึ้นนะครับ ก็หมายถึงโรคภัย หรือเส้นที่ขาดนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เส้นที่2นะครับ จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ บางคนก็อาจจะมีลักษณะของเส้นสมองที่สั้น นะครับแบบนี้ นะครับตามตำราก็แสดงว่า บุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่จะนะครับสติปัญญานะครับอาจจะไม่ได้ฉลาดหลักแหลมแต่ถ้าใครมีเส้นสมองที่ยาว นะครับลักษณะนี้ แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะ สติปัญญาดีนะครับเดี๋ยวเขียนกันนะครับอันนี้ก็คือเส้นชีวิต นะครับ อ๋อเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิต อันนี้ก็คือเส้นสมองนะครับ แล้วก็เส้นที่3อยู่ใต้นิ้วก้อยนี่เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ นะครับ เส้นนี้บางคนก็มีลักษณะเส้นที่สั้นแบบนี้ ถ้าเส้นสั้นแบบนี้แสดงว่าเป็นคนที่ใจน้อยน้อยใจนะครับขี้น้อยใจเก่งนะครับถ้าเส้นสมอง หรือถ้าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนี่สั้นลักษณะนี้นะครับ เป็นคนที่ น้อยใจเก่งนี่แหละนะครับขี้งอนขี้อะไรนี่แหละนะครับ แต่ถ้าใครมีปลายเส้นวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสแบบนี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เป็น เจ้า มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับลักษณะเส้นแบบนี้ นะครับที่วิ่งเข้าไปปลายเส้นในส่วนของเส้น ปลายเส้นใจนะครับวิ่งเข้าหาเรือนพฤหัสเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ อันนี้ก็คือเส้นใจนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ เส้นใจนะครับ ทีนี้เส้นที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือเส้นนี้แหละนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเจดีย์เนี่ย ตรงบริเวณนะครับเนิน อาทิตย์นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายเขาบอกว่า1นะครับเป็นบุคคลที่มีบุญนะครับมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ ก็คือเป็นคนที่สร้างบุญบารมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ2ก็คือ อุบัติเหตุนะครับ ไม่ตายนะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนที่บอกนะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองนะเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ รอดพ้นนะครับ กับอันตรายอยู่บ่อยๆนะครับลักษณะใครที่มีเส้นนี้นะครับแล้วก็ มีอีกนัยยะหนึ่งนะครับเขาบอกว่าใครคิดนะครับที่จะทำร้ายเรานะครับคิดไม่ดีกับเราเนี่ยส่วนมากก็จะแพ้ภัยตัวเอง อันนี้ก็จะถือว่าเป็นเส้นที่ดีเส้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเส้นมหาอุดกันภัยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีนะครับตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ